โซล่าเซลล์บูมบูมสวัสดีครับ คลิปนี้นะครับผมเราจะพาไปติดตั้งนะครับ เป็นงาน solar rooftop นะครับระบบ on grid นะครับ 5 กิโลวัตต์นะครับ ที่อำเภอพนมสารคามนะครับ 1 ชุดนะครับผมแล้วก็มีต่อด้วยการส่ง Inverter แล้วก็แบตเตอรี่นะครับ แล้วก็แผงนะครับที่พัทยานะครับอีกหนึ่งที่ แล้วก็ส่งแผงต่ออีกที่ระยอง อีกหนึ่งที่นะครับ ก็เต็มลำเลย เดี๋ยวเราไปกันเลยฮะ ออกตั้งแต่เช้ามืดเลย โอเค เดี๋ยวเราไปกันเลยฮะ ก็ตอนนี้นะครับมาถึงที่หน้างานแล้วนะครับ บ้านลูกค้าอยู่ด้านในนะครับเดี๋ยวกล้องแพนเข้าไปเนาะก็ห่างจากปากทางก็ประมาณ300 เมตรนะครับ 300-400 เมตรนะครับโอเค เดี๋ยวเราเข้าไปกันเลย ก็ ตัวนี้นะครับแผงนะครับใช้เป็นแผง 450 วัตต์นะครับของ LV Top Sun นะครับ ใช้ทั้งหมด 10 แผ่นนะครับ 550 วัตต์นะครับ 10 แผ่น ก็การต่อของเราจะเป็นการต่อ 2 string นะครับ ก็คืออนุกรม 5 แผงนะครับ ทั้งหมด 2 ชุดนะครับ เพราะว่า Inverter ตัวนี้นะครับ ก็ต่อได้ 2 string นะครับผมเป็นขนาด 5 กิโลวัตต์ ตัวนี้เป็นของ sofar G3 นะครับ ก็ได้เรื่องของกระแสนะครับ ตัวนี้ นะครับ การต่อก็เราก็จะวางเรียงกันเลยนะครับ การวางแผงเราคือเราวางเรียงเลยนะครับ วางเรียงทั้งหมด 10 แผ่นเลยนะครับ แล้วก็ต่อเป็น 2 string นะครับ แล้วเราก็ทำการเดินท่อเดินร้อยท่อเข้าไปนะครับ เพื่อจ้ำกับ Inverter นะครับ ตัวนี้นะครับ ช่างก็กำลัง เจาะในส่วนของตัวก้ามปูนะครับ เพื่อยึดกับตัวท่อร้อยสายนะครับ ประมาณนี้เนาะโครงสร้างก็เป็น ทำเพื่อเอื้อประโยชน์นะครับ ในการให้ร่มเงานะครับ แล้วก็มีการวางแผงแบบชิดนะครับ แล้วยิงสกรูนะครับ ที่แผ่นเลยนะเพื่อไม่ให้เกิดช่องว่างนะครับ ตัวนี้ก็จะกันลมกันฝนได้นะครับ ครับก็เสร็จแล้วนะครับกับ solar rooftop นะครับ ตัวนี้เป็นระบบ on grid นะครับ ขนาด 5 กิโลวัตต์นะครับ ตัวนี้เป็นของยี่ห้อ sofar นะครับ ใช้แผง 5.5 กิโลวัตต์นะครับ แผง 550 วัตต์ทั้งหมด 10 แผ่นต่อ 2 string นะครับ ก็ โครงตรงนี้ก็คือตั้งใจที่จะทำในส่วนของเป็นร่มเงาเนาะเป็นในส่วนของอเนกประสงค์นะครับเผื่อจะใช้ในอนาคตนะครับ ก็อาจจะมีข้อเสียนิดนึงตรงที่ ด้านตะวันตกนะครับ ก็อาจจะรับแสงได้น้อยนิดนึงนะครับ แต่ตอนนี้ยังรับได้ 100% อยู่นะยังยูคายังไม่กินนะครับ ช่วงเวลาประมาณ ช่วงนี้เวลา บ่าย 3 โมงยังตรงนั้นน่าจะยังได้อยู่นะครับ ตรงหัวมุมตรงนู้น string ที่2ตรงนู้นน่าจะยังรับได้อยู่นะตอนนี้ก็ผลิตอยู่ที่ประมาณ 1.5 หน่วยนะครับเนาะก็แผงก็ ประมาณนี้นะครับแล้วก็เดินไล่มาเลยนะครับ ต่อ2 string นะครับ string ละ5แผง นะครับโอเคก็เสร็จแล้วนี่ก็คืองานไวสาย wiring สายของเรานะครับ ประมาณนี้เนาะแล้วก็เดี๋ยวไปดู ตัว Inverter นะครับ ก็เดินไกลหน่อยนะฮะเดินทางนี้เพราะว่าทางนู้นจะเป็นพื้นที่ที่โล่งอยู่นะครับเพราะว่าตรงนี้ติดราวนะครับ ตรงนู้นจะติดราวครับ โอเค ก็ ไฟก็จะเดินผ่านมาตรงนี้นะครับแล้วก็เข้าตัว combiner box ตัวนี้ก่อนนะครับไฟจากแผงหรือและก็ไฟจากไฟบ้านนะครับเข้า combiner box ตัวนี้นะครับโอเคตัวนี้เป็น2 string นะครับ ก็จะมีชุดเบรกเกอร์ชุดฟิวส์2ชุดนะครับ surge กันฟ้า2ชุดนะครับแล้วก็ AC เบรกเกอร์ AC แล้วก็ surge AC นะครับอีก1ชุดนะครับก็ต่อผ่านเจ้า terminal ตัวนี้นะครับลงมานะครับมีทั้ง in ทั้ง out นะครับ in เข้านี่นะครับ out ออกมาที่ inverter นะครับโอเคประมาณนี้นะครับกาวก็ โอเคกาวรวมก็ตอกลงนี้ได้เลยนะครับประมาณนี้ โอเค ตัวนี้สถานะ Inverter นะครับ ก็เดี๋ยวดูกันตรงนี้เลยเนาะ ตอนนี้ผลิตได้นะครับอยู่ที่ 1.6 กิโลวัตต์นะครับ นี่ 1,600 วัตต์นะครับโอเค ตัวนี้ผมเซตค่า country ให้เรียบร้อยแล้วนะครับก็คือปรับค่า range ให้ range ของ grid ให้มันกว้างขึ้นนะครับ190ถึง250 โวลต์นะครับตอนนี้ก็อยู่ที่228 โวลต์ก็ไม่มีปัญหาเรื่อง grid เกินนะครับโอเคก็ไม่น่ามีปัญหาเรื่อง error อะไรนะครับ ตอนนี้ลูกค้าเนี่ยฮะใช้ไฟ ค่อนข้างที่จะ เยอะอยู่นะครับในช่วงกลางวันไม่ว่าจะเป็นในส่วนของปั๊มน้ำของกรองนะครับ ปั๊มน้ำของกรองแล้วก็แอร์ในบ้านก็มีกลางวันก็1ตัวแน่ๆเนาะแล้วก็ปั๊มน้ำเนี่ยก็ทำนะครับก็ทำตลอด นะครับก็ ระบบนี้นะครับลดค่าไฟค่าประมาณการอยู่ที่ 2,500 ถึง 3,000 บาทนะครับแล้วก็เซตนี้นะครับเราก็ทำการติดตั้ง Wi-Fi ผ่านโทรศัพท์มือถือของลูกค้าเรียบร้อยนะครับก็สามารถดูสถานะผ่านมือถือได้แล้วก็ แก้ไขออนไลน์ได้นะไม่ว่าจะเป็นอัปเดตเฟิร์มแวร์หรือว่าแก้ปัญหาต่างๆนะก็สามารถแก้ที่ศูนย์ได้เลยนะครับเป็นข้อมูลนะครับ CT เดินไกลประมาณ 70 เมตรนะครับจากเลาะจากนี่ไปนะครับ ก็สามารถใช้งานได้นะครับลูกค้าบางคนถามมานะครับว่าเดินไกลได้ไหมเนาะผมเซตไว้ตรงนู้นเลยนะครับตรงศาลพระภูมิตรงนู้นเลยนะครับเพราะว่าเราต้องดักก่อน ตรงนั้นจะเป็นเครื่องกรองน้ำนะครับตัวนั้นจะมีปั๊ม2แรง2ตัวนะครับเราก็เลยต้องดักตรงนั้นด้วยนะครับเพราะว่ามาดักตรงนี้ไม่ได้นะครับตรงนู้นจะไม่ได้ไฟจากโซล่าเซลล์ของเรานะครับก็เลยไปดักนู่นเลยเดินประมาณเกือบ70 เมตรนะครับเลาะกำแพงนี้ไปเลยนะครับก็ใช้งานได้นะเมื่อกี้เซตระบบ test ระบบ CT เรียบร้อยแล้วนะครับก็โอเคถือว่ามิเตอร์นิ่งเลยนะครับไม่ย้อนนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูสถานะการทำงานของ Inverter นะครับ นี่นะครับ ก็สถานะการผลิตของ Inverter ตัวนี้นะครับผลิตอยู่ที่ 1.5 กิโลวัตต์นะครับเห็นไหมฮะแต่ในบ้านใช้อยู่ 1,900 วัตต์นะครับก็ขาดอีก400 กว่าวัตต์ก็ดึงไฟจากการไฟฟ้ามานะครับนี่คือการทำงานของระบบ on grid นะครับจากที่เราจะเสียค่าไฟ 1.9 หน่วยนะครับก็จะเหลือเสียแค่ 0.4 หน่วยนะครับ นี่ฮะประมาณนี้นะครับตัวนี้เป็นของ sofar นะประกัน 5 ปีนะครับ คลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับ ก็ไว้เป็นแนวทางสำหรับลูกค้าที่สนใจที่จะติดตั้งนะครับแล้วก็ไว้เป็นแนวทางสำหรับพี่ๆช่างที่ นำไปติดตั้งเองนะครับ หรือเพื่อนๆลูกค้านะครับ ที่นำไปติดตั้งเองนะครับ ก็สามารถทำตามนี้ได้เลยนะครับ ใช้งานง่ายนะครับ คือระบบเขาต่อง่ายกว่าระบบ off grid หรือระบบไฮบริดนะครับ คลิปนี้ก็ไปเท่านี้แล้วกันเนาะ โอเคครับ มีแค่นี้ครับผมครับ สวัสดีครับ ถ้าสนใจก็แล้วก็กดไปเอาของไป